สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้เป็นสูตรวงในอีกสูตรซึ่งก็มาคำนวณให้ชมกันเป็นแนวทางนะครับ เรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มกันที่งวดนี้นะครับงวดที่ออก517นำมาเรียงแบบนี้กันก่อนนะครับ ต่อจาก517คืองวดนี้นะครับ725ต่อจาก725จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ261ต่อจาก261คือ750ต่อจาก750ไปที่475นะครับต่อจาก475คือ935นะครับเราจะหา งวดที่ถัดจากงวดนี้นะครับ เราจะหาตรงนี้นะครับของงวดนี้นะครับ ต่อจากงวดนี้นะครับ ก็มาเรียงแบบนี้นะครับมาขึ้นใหม่ที่งวดนี้นะครับ171ต่อจาก171มาที่372จาก372ไปที่037นำมาเรียงแบบนี้กันก่อนนะครับ แต่เราจะหาผลลัพธ์ตรงนี้นะครับตรงนี้ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาดูแต่ละวิธีไปพร้อมกันเลยนะครับวิธีแรก ใช้หลักร้อยของงวดนี้นะครับ725ใช้หลักร้อยนะครับ บวกกับหลักร้อยของงวดนี้นะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ นำ7บวก1มีค่าเป็น8นะครับ จะได้ที่เลข8นะครับ ต่อด้วยตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับใช้ตำแหน่งเดิม7บวก0จะได้ที่7นะครับ เรากลับมาดูที่ตรงนี้นะครับ ค่าแรกที่เราบวกกัน ค่าเป็น8ครับต่อด้วยงวดที่2ได้ที่เลข7มันจะลดทีละแต้มนะครับ เราก็มาดู ตรงนี้นะครับ เลขหลักร้อยตรงนี้ครับ นำ9ตัวนี้นะครับ บวกกับ7นะครับ ตัวแรกที่ได้คือเลข7นะครับ9บวก7จะได้ที่6นะครับ ไทม์ไลน์ของสูตรจะเป็นแบบนี้ครับ จากที่ได้8เป็น7จาก7เป็น6นะครับจะได้แบบนี้นะครับ ต่อด้วยวิธีที่2นะครับ เราจะหาหลัก10นะครับวิธี2ใช้หลัก10ตำแหน่งตรงนี้นะครับ2 2บวก7เป็น9นะครับ ต่อด้วย ตรงนี้นะครับ5บวก3เป็น8จาก9เป็น8นะครับจาก8จะเป็น7นะครับ ตรงนี้เรามี3นะครับ3ตัวนี้บวกกับ4นะครับจะได้ที่7จะลดเหลือ7นะครับจาก8จะเป็น7นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ หลัก10จะได้ที่4นะครับ ต่อด้วยหลักหน่วย นำหลักหน่วยตั้งแต่งวดนี้นะครับ5บวก1ได้ที่6นะครับนำ2นี้ที่บวกกันได้ที่6ต่อมา0บวก7ได้ที่7นะครับ หลักหน่วยนี้จะเพิ่มทีละแต้มนะจาก6เป็น7จาก7จะเป็น8นะครับจากที่คาดเดาไว้นะครับ จากนั้นเราจะเติม เลข3ลงไปนะครับ ก็จะได้ที่ค่า8นะครับจาก6เป็น7จาก7เป็น8แบบนี้นะครับ ก็ เราก็มาใช้อีก ขั้นตอนหนึ่งนะครับ จากที่เราได้7 4 3นั้นเนี่ย เราก็มาเช็คอีกรอบนะครับ ก็ มาดูกันต่อนะครับ เราจะหา หลักตรงนี้นะครับ7ตรงนี้นะครับคือใช้หลัก ร้อยของตรงนี้ บวกกับหลักหน่วย บวกกับหลัก หน่วยของตรงนี้นะครับ คือ5นะครับ5บวก7เป็น2 2บวก5เป็น7นะครับได้ที่เลข7นำ3นี้บวกกันได้ที่เลข7นะครับ7ตัวนี้มาที่หลัก10นะครับ จะมาที่หลัก10ก็มาต่อกันที่งวดนี้นะครับ หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยของงวดนี้นะครับ3เลขนี้บวกกันครับได้ที่เลข3นะครับ3ตัวนี้มาที่หลัก10นะครับ เห็นไหมครับต่อด้วยงวดนี้นะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับ นำ4บวก5บวกกับ5แบบนี้นะครับนำ3เลขนี้บวกกันได้ที่4นะครับ4บวก5บวก5ครับเป็น4นะครับ4ตัวนี้คำตอบที่เราได้คือตรงนี้ครับผลลัพธ์ที่ได้คือ4ตรงนี้ก็จะชนกันเห็นไหมครับ4ตัวนี้จะชนที่หลัก10นะครับ เรามา ดูอีกวิธีนึงครับ5บวก2 5บวก2เป็น7นะครับ5ตัวนี้บวกกับ2จะได้ที่7นะครับต่อด้วยงวดนี้นะครับ2บวก5นะครับได้ที่7 7ตัวนี้มาที่หลักหน่วยนะครับ ต่อด้วยงวดนี้นะครับ นำ4บวกกับ3นะครับ4บวก3นะครับ ได้ที่7 7ตัวนี้ เป็นเลขเป็นสูตรเด่นตัวเดียวนะครับก็ชนเด่นกันที่หลักร้อยนะครับ7ตัวนี้ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ซึ่งก็โอกาสที่เป็นไปได้ก็ มีอยู่นะครับจากที่เราเช็ค ใช้หลายวิธีเทียบนะครับก็จะได้ที่คู่นี้เลยนะครับ7 4 3 สูตรนี้ถ้าจะเล่นนะครับ เป็นไม่ต้องกลับนะครับถ้าจะเล่นตรงๆได้นะครับแต่ที่743นะครับ สูตรที่นำมาคำนวณให้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับ สมาชิกนำไปพิจารณา ดูก่อนนะครับ สามารถนำไปเทียบกับหลายๆสูตรก็ได้นะครับ คู่นี้ครับ743ถ้าสมาชิกถูกใจคู่นี้จัดไปได้เลยนะครับ ซึ่งก็ขอขอบคุณสมาชิกที่เข้ามากดไลค์และขอให้กำลังใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ